มาจะสอยฝักก้ามปูกันนะครับ อยู่ในน้ำนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ กี่นัดจะโดนนะครับ ฝักเดียวฝักเดียว ด้วยง่าม ฮันเตอร์นะครับ เป็นง่ามเวียดนามนะครับง่ามฮันเตอร์ โอเค ไปชมกันเลยครับ มีลมด้วย ไม่นิ่งนะ นัดที่หนึ่งครับ กินซ้าย โดนแต่ใบ โอเค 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 นัดที่3นะครับ ถึงจะเอาอยู่ โอเคครับ